กลับมาช่วงที่2ครับผมยังอยู่กับพลเอกรังษีกิติญาณทรัพย์นะครับอดีตผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและณขณะนี้คือหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจเอาล่ะ
ครับ
คนไทยรู้โอ้นิสัยสันดานเป็นอย่างนี้มันสับปรับมันหักหลังมันพูดวันนี้
ครับ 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 ครับ
ไม่ทัน2 นาทีก็กลับได้แต่คนทั้งโลกไม่รู้มั้งครับรู้ไหมว่าเขมรเป็นแบบนี้
ครับ ผมเชื่อว่า UN เขาก็เบื่อผู้ช่วยทูตทหารที่ชอบเชิญไปดูเขาก็เบื่อเพราะเขารู้ว่ามันโกหก
เอาแต่เชิญไปเผื่อไม่แน่อาจจะมีอะไรติดไม้ติดมือไง
อ๋อไม่ละครับผมว่าผู้ช่วยทหารพวกนี้เขาดูสถานการณ์เขาติดตามเพราะคุณวาเทศอย่าลืมว่ายุคนี้มันเป็นยุคของโซเชียลมีเดีย
ครับ
มันสามารถจะติดตามสถานการณ์ได้แล้วยิ่งบ้านเราเนี่ยก็มี นักข่าวหรือสถานีข่าวหลายช่องใช่ไหมจำนวนนับไม่ถ้วนเนี่ยที่ออกข่าวเรื่องกัมพูชาแล้วทั้งหมดเนี่ย
ฮะ
กัมพูชาเนี่ยมันเริ่มก่อนตั้งแต่ช่องบกแล้วถูกไหมครับ
ฮะ
หรือการปะทะไอ้4 วัน 5 วันเขาไอ้ในศึกยกแรกเนี่ยมัน ทุกคนในโลกเห็นหมดผู้ช่วยทูตเองอ่ะบางคนเนี่ยที่ผมบอกอ่ะเขาไปดูแล้วเขาก็หัวเราะ
ไอ้ระเบิดเก่าๆลูกนั้นนะที่มันเอาไปฝังเองนะ
ใช่ครับ ถูกครับก็ดูนะไอ้พลโทมาลีเห็นไหม
อืม
ตอนนี้ไม่ออกแล้วเพราะไม่เบิร์ก
อืม
ที่ว่าแต่งตั้งให้เป็นพลโทไล่พูดโกหกทุกวัน
ฮะ
ตอนนี้หายไปแล้ว
ล่าสุดลดระดับโกหกลงไปเยอะ
ครับ
มาโกหกเรื่องบ้านหนองจานหาว่าเราไปทำอันตรายทำรุนแรงกับคนของมัน
ถูกครับ ใช่แล้วคุณวรเทพจำได้ไหมที่ทางที่มันมีประชุมไอสภาของอาเซียนหรืออะไรที่คุณรังสิมันต์โรมไปกับประธานสภาของกัมพูชาที่เป็นผู้หญิงอ่ะ
ฮะ ฮะฮะ ฮะ
นั่นแหละ
อืม
พอพูดปุ๊บทางเราตัดปุ๊บว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะมาพูดเรื่องนี้ในเวทีนี้ซึ่งนั่นเขาก็ยกเลิกไปเลยในที่ประชุมก็น่าเสียไป
ครับ ครับ
ครับ
แต่ทีเนี้ยประเด็นก็คือว่าเขมรเนี่ยมันทำอะไรมันวางแผนมา ถูกไหมฮะ
ครับ
อย่าง ฝั่งอีสานใต้มันแพ้เรามันตอนนี้มันก็เสริมกำลังอย่างที่บอก
ครับ ครับ ครับ
เป้าหมายมันคือภูมะเขือใช่ไหมท่านยังไงมันต้องเอาคืนไหมใจมันคิดอ่ะ
ผมมองแบบนี้ตอนนี้ฮุนเซนมันคิดแบบนี้ว่าอะไรก็ได้ที่ทำให้มันกลับมายึด พื้นที่ที่เรายึดไป11จุดได้
อ๋อไม่ใช่แค่ภูมะเขือ
ใช่เพราะว่าแบบนี้เมื่อ2 วันนี้ไอ้ที่ช่องภูผีอ่ะที่มันมีทหารมันยิงเข้ามาในแนวของเรา
ที่ก็ไอ้มาลีนี่แหละบอกว่าปืนลั่น
น่าละที่บอกว่านั่นแหละ
โทษขอแทรกนิดเดียวนะเป็นทหารภาษาอะไรปืนลั่นได้ด้วยเหรอ
ครับ ก็นั่นนะครับ
มึงนอนกอดปืนทุกวัน
ใช่คือแบบนี้ผมมองเนี่ยมันยิงเช็คจุด คำว่ายิงเช็คจุดมาว่ามันอยากจะรู้ว่ามีทหารเราอยู่แถวนี้เปล่าเพราะว่า ธรรมดาเนี่ยถ้า ฝ่ายตรงข้ามยิงอะไรเนี่ยมันต้องยิงกลับไง คุณเข้าใจไหม
อย่างนั้นเรา เอา M82 Sniper ติดกล้องเล็งอย่างดีเช็คจุดมันสักที่สองที่ได้ไหม
คือตอนนี้เรายังไม่เปิดเผยเพราะเราเตรียมชุดใหญ่ไว้
อ๋อ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าเรายิงกลับนี่มันก็ไม่ได้อะไรถูกไหม
ก็เช็คจุดเหมือนกันไง
ไม่ไปติดกลับมันไงมันทำให้เรารู้ว่าอ๋อแถวนี้มีนี่
<laughs> อ๋อมันจะรู้เลยว่าเราวางไว้ตรงไหนแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันวางยังไง
ถูกครับ ใช่ฮะเพราะว่า เพราะบางทีการรบกันนะคุณวอเทนต้องเข้าใจว่า เขาอาจจะลวงเข้ามาในพื้นที่สังหารคุณวรเทพ
อืม อืม
อย่าง IBSQ มันที่โดนเนี่ยที่ตาควายเนี่ยที่ตายไปหลายๆพันเนี่ยเพราะมันเข้ามาในพื้นที่สังหารเรา
อ่าอ่า อ่า
การรบกันมันมีกลยุทธ์มีการยุทธวิธีคุณวรเทพ
อ่าจริงคือเท็จเท็จคือจริงจริงจริงเท็จเท็จ
ถ้า ถูกแล้วมันมีแผนนะว่าพื้นที่ตรงไหนที่ควรจะเป็นพื้นที่รบแตกหัก
อ่า อ่า
พื้นที่ตรงไหนเราควรจะแบบหลอกคืออาจจะลบกันเนี่ยแล้วเราต้องถอน
แซงถอยแซงถอยอืม
ถูกต้องมันไม่ วิธีหรือจะตีโอบสองปีกตีโอบปีกเดียวตีตรงหน้าตีตลบหลังมันมีวิธีแต่อยู่ที่สถานการณ์คุณวรเทพ
ฮะ อ่า ฮะ ทีนี้ประเด็นก็เลยกลับมาว่าเอาล่ะเมื่อโลกทั้งโลกน่าจะรู้
ครับ
ทำไมผมถามแบบนี้ก่อนนะ
ครับ
ทำไมเราไม่ตัดไฟมาเลยเฮ้ยมันกวนนักเหรอ เอาซะหน่อยดิ
ไม่ผมจะบอกให้ว่าเราเสียโอกาสในครั้งแรก จริงๆถ้ายกแรกนะไม่หยุดแบบว่าไม่มีเงื่อนไขอะไรนะไอ้ที่ว่าทรัมป์โทรมานะจริงๆอ่ะเราไม่จำเป็นต้องหยุดทันทีคุณวรเทพ
นี่พูดอีกกี่สิบทีก็ต้องย้อนกลับไปวันนั้นใช่ไหม
จะ
ว่า
มันทำให้เราเสียเลยไง
ไอ้คนที่ไปลงนามนั่นแหละไอ้คนนั้นนั่นแหละใช่ไหม
ก็ คุณวรเทพเข้าใจไหมเวลาเขาจะตัดสินใจเรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าเราได้เปรียบเนี่ย เราอาจจะบอกทำเมื่อวันนั้นว่าโอเคหยุดแต่ว่าเฮ้ยอีก5 วันนะ
ไม่เราก็พูดไปโอเคเที่ยงคืนหยุดก็ยิงต่อไปเพราะมันก็ยิง
นะครับแต่จริงแล้วมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นไงแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นการพล็อตเรื่องไว้แล้วเพราะว่าพอทรัมป์โทรมาอันวาจัดประชุม แล้วผมเพิ่งรู้มานะว่ามาเลเซียเนี่ยคุณวรเทพรู้ป่ะมันเป็นประเทศแรกๆที่เข้าไปทำบ่อนคาสิโนในเขมร
นากาเวอร์ นากาเวอร์เดี๋ยวเราได้คุยกันแน่นอนอ่ะแต่ตอนนี้
ครับ
เรายังคงต้องยืนบนกรอบเส้นของกติกาสากลอยู่
ไม่ผมว่าผมพูดจริงๆนะวันที่มันยิงเราไม่ช่องภูผีเนี่ย
ไอ้ที่มันบอกว่าเช็คจุดเนี่ย
ที่ทำปืนลั่นน่ะ ที่ไอ้มาลีบอกทำปืนลั่นน่ะผมบอกให้นะยกเลิกได้แล้วไอ้13 ข้อที่ตกลงกันที่มาเลเซียเพราะมันถือว่ามันละเมิดแล้วไง
ใช่
ทันทีเลยนะ
ถูกไหมเพราะมันใช้อาวุธแล้วนี่
ใช่ฮะคราวนี้ผมจะบอกคุณประเทศบอกว่าทำไมผมเสนอให้ยกเลิก เพราะว่าไอ้13 ข้อเนี่ยเราเนี่ยรักษากฎกติกามันทำให้เหมือนกับเป็นโซ่ล็อกขาเราไว้ ถูกไหมฮะแต่มันนะไม่สนใจมันบอกกูจะทำอะไรก็ได้กูไม่สน
ถูก
ไอ้กฎกติกานี่พร้อมฉีก
ก็อย่างที่บอกตามสันดานคือรับปากอะไรไว้ไม่เคยทำ
ถูก นี่แหละ ฮะ
หักหลังทุกอย่าง
ถูกมันไม่เคยสนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมบอกไงเราควรจะยกเลิกได้แล้วไอ้13 ข้อเนี่ย โดยเพราะไอ้ MOU 43 44เนี่ยไม่ต้องเก็บไว้แล้ว เพราะวันนี้เห็นไหมฮะไอ้เพราะว่ามันมี MU 43เราถึงโดนลุกล้ำไอ้เรื่องบ่อนไง
ไอ้1 ต่อ 200,000ของมันน่ะ
ถูกเพราะ1 ต่อ 2 แสนเนี่ยมันพื้นที่ที่ผมบอกอ่ะมันเหลื่อมอยู่200 เมตรอ่ะแนวกว้างอ่ะของชายแดน เพราะนั้นมันก็อ้างว่า1 ต่อ 2 แสนที่มันสร้างไอ้บ่อนสายตะกูไอ้บ่อนท่าเส้นมันบอกอยู่ในพื้นที่มัน แต่ถ้า1 ต่อ 50,000นะมันล้ำเรา
ท่านเสนอแบบนี้นะว่าให้ฉีกทิ้งเลยนะ13ข้อนะ
ถูกครับ
ก่อนหน้านี้ท่านไล่ตบเกรียนอีพวกไม่รักชาติเนี่ยเขายังวิพากษ์วิจารณ์นะอยู่ๆท่านมาบอกให้ฉีกนะเดี๋ยวไอ้พรรคการเมืองบางพรรคมันจะออกมาด่าท่านอีกนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเพราะว่าทั้งหมดนะคุณวรเทพ ความจริงอ่ะมันออกมาหมดแล้วว่าอะไรเป็นอะไรแล้วผมเนี่ยไม่ได้มีอะไรวาระแอบแฝงนี่ผมพูดในฐานะที่ผมมีประสบการณ์ ผม
แต่ผมเห็นด้วย
ฮะ
คือเมื่อมันไม่รักษาสัญญาเรื่องอะไรเราจะเอาโซ่มาผูกขาผูกมือเราเองอะ
ถูกครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันละเมิดสัญญาเนี่ยคุณวรเทพคิดดูไว้ว่าแล้วเราไปยึดถือไอ้กฎนี้เพื่ออะไร ถูกไหมฮะ
เอาแต่อย่างว่าไอ้กรรมการน่ะเมื่อกี้เราพูดไปแล้วถูกไหม
ถูก
ก็มันเอียงข้างเข้าหาพวกนี้ไง
ครับ
เราก็เลยยิ่งเป็นแรงกดดันไหมท่าน
ถูกแต่จริงๆแล้วเราเนี่ยควรที่จะต้องยกเลิกแล้วเพราะอันเนี้ยคือเป็นการละเมิด เห็นกันหมดทั้งโลก
สมมุติถ้าอันวามันบอกเฮ้ยไม่ได้ไทยคุณทำไมไม่ยอมรับบอกอ๋อก็มันยิงมาโฆษกมันยังประกาศเองเลย
ไม่เป็นผมอะผมจะยกเลิกไอ้อันวาด้วยบอกมึงอย่ามายุ่งกับกูเลย มึงไปอยู่ของมึงไปคุยกับอินโดนีเซียก่อน
มีปัญหาอยู่เหมือนกันดิใช่ไหม
ใช่ ถูก แล้วคุณวรเทพคิดดูนะเอาแบบนี้ได้มาแล้วบอก มึงมายุ่งกับกูมากๆเนี่ย เดี๋ยวมันกับอินโดมาจัดประชุมที่กู
กูขอยุ่งกับมึงมั่งดีกว่ามา
เอาแล้วถึงเวลาผมให้อินโดขึ้นมาพูดบนโพเดียมพอมันก็คุยผมเบียดมันแบบที่มันเบียดคุณภูมิธรรมอ่ะ
ก็น่าสนดีนะ
แล้วเสร็จแล้วนะพอคุยเสร็จนะผมก็ โอบเอวอินโดลงไปผมไม่สนใจมันที่มันทำกับเราอ่ะ
แล้วพอเวลา มาเลเซียจะแถลงเราก็ชิงแถลงก่อนเลย วันนี้จบลงด้วยดีจบแล้ว
ถูกนี่ไง ใช่ไหมเพราะว่าจริงๆอันวาเนี่ยผมเชื่อว่าผมยิ่งดูนะผมยิ่งคิดว่า ไอ้นี่มันเข้าข้างเขมรแง่ๆเลยดูท่าทางภาษาทางกายนะ แต่ผมมาเช็คดูอ๋อผมก็เพิ่งมารู้นะว่า มาเลเซียนี่ลงทุนบ่อนเยอะมากในเขมร
แล้วได้สัมปทานไปอีกเป็น10 ปีนะครับคุณผู้ชม
หลายบ่อนหลายบ่อน
2,000 เท่าไหร่ 2,045 2,065อะไรมั้ง
แล้วคุณวเทพเชื่อมาถ้าคิดไปไกลกว่านั้นนะ ผมเชื่อไอ้สองพ่อลูกเนี่ย มันต้องไปกระซิบอันวา บอกให้มึงช่วยกูหน่อยเดี๋ยวอ่าวไทยกูได้มาแบ่งกัน เพราะอะไรเพราะมาเลเซียเนี่ยมันมีบริษัทปิโตรเลียมนะปิโตรนัสเนี่ย
ใช่
เป็นไปได้นะเพราะเห็นมันโอ้โหพอ แบบกูลีกูจอเลย แล้วก็จัดโอ้โหที่อย่างดีเลยเห็นไหมคืออยากจะมีส่วนร่วมอ่ะซึ่งจริงแล้วมันไม่เกี่ยวไออาเซียนเนี่ยคุณวเทพรู้ว่าเขาตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อการค้า ไม่ได้ให้มายุ่งแบบนี้นะ
ไม่ได้ให้มายุ่งเรื่องเขตแดนไม่ได้ให้มายุ่งเรื่องความขัดแย้ง
ใช่ ใช่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองให้ลึกไปกันนั้นนะไอการปะทะเราระหว่างเรากับกัมพูชาเนี่ย มันเป็นเรื่องของสองประเทศซึ่งไม่มีประเทศอาเซียนอันไหนที่กระทบกระเทือนเลยนะ
ใช่แค่ชายแดนสองประเทศเอง
ถูกนะฮะมัน ไม่ใช่ว่า เราลบกันแล้วจรวดมันยิงเข้าไปในมาเลหรือยิงทะลุเข้าไปในลาวมันไม่ใช่
ขนาดเผาอะไรนะศาลาตรีมุกเหรอครับตรงนั้น3ประเทศลาวไทยเขมร
ครับ ถูก
ลาวยังไม่ยุ่งเลยคือลาวรู้ว่า ถ้ายุ่งกับเขมรก็เอาไม้สั้นไปลันขี้อ่ะใช่ไหม
ใช่ แล้วผมสงสัยข้ออะไรรู้ป่ะฮะ ทำไมเวลามึงเจรจาเขตแดนระหว่างเขมรกับลาวเขมรกับเวียดนามเนี่ยมันใช้แผนที่1 ต่อ 50,000นะคุณวรเทพ
แล้วมันยอมเขาหมดเลยนะ
อ้าวนั่นไง
ฟูกวกฟูกวกใช่ไหมท่าน
ถูก แต่กับเรานี่จะเป็นจะตายอ่ะมันเหมือนกับว่าอะไรรู้ป่ะ มันที่มันกวนโอ้ยเรารอบเนี่ยมันเหมือนกับมันมั่นใจว่ามันไม่ได้มาคนเดียวคุณวรเทพ คือมันมีทีมอ่ะ
เอาอย่าหาว่าผมเสียมเลยนะ พอเราเปิดภาพว่าสองพ่อลูกตระกูลฮุน แล้วก็มาเลเซียด้วย
ครับ
มาเลเซียทั้งประเทศเลยนะเพราะว่า
ครับ
มาเลไปลงทุนในเขมร
ครับ
แต่ภาพก่อนหน้านี้ของประเทศไทยเราก็มีสองพ่อลูกเหมือนกันขออภัยต้องพูดอย่างนี้ แล้วมันก็ใกล้ชิดกันอยู่ด้วยทั้งไทยเขมรมาเล
ครับ
มันก็ต้องโยงอย่างนี้ไหม
ถูกแล้วมันคือผมบอกไงว่าไอ้ฮุนเซนมันมารอบเนี้ยมันเหิมเกริมแล้วมันไม่สนเลยมันเหมือนกับมัน มั่นใจว่า มันมีตัวช่วยแล้วมันไม่ได้มาคนเดียว ก็ขนาดนะคุณวรเทพผมมารู้ตอนหลังนะว่าไอ้บ้านหนองจานเนี่ยที่ไอ้กำนันลีเข้ามายุ่งนะแล้วเอาชาวบ้านมาอะไรเนี่ยอ๋อมึงกำลังทำสัญญากับจีนเทาเพราะมันจะเอาพื้นที่เวรนั้นนะสร้างบ่อนคาสิโนอีกนะ คุณวรเทพรู้ป่ะ
ไอ้ตรงที่เราเคยให้มันตั้งค่ายอพยพที่ทุกวันนี้ยุ่งยากวุ่นวายกันอยู่เนี่ยนะ
นี่ล่ะ ไอ้บ้านหนองจากับหนองยาแก้วในที่ตอนนี้มันเอาคนมาอยู่190คน
ไอ้กำนันลีโตสลินที่มันไล่กว้านซื้อที่อยู่เนี่ย
ใช่ ถูกแล้วไล่ฮุนเซนเนี่ยมันก็รู้ว่าเป็นของเราแต่มันดันออกมาพูดบอกว่าเอ้ยประชาชนมันอยู่นานแล้วจะมาไล่ได้ไงก็เหมือนกับว่ามันจะเอาที่นี้ทำบ่อนแล้วไง
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วก็เด ก็นี่ไงก็ ถึงทั้งหมดเนี่ยนะคุณวรเทพพอเราไปดูลึกๆโอ้โหนี่มันผลประโยชน์อย่างเดียวเลยล่ะแล้วมันรวมหัวกันน่ะจีนไทยไทยเทาจีนเทาไทยเทา แล้วก็ไอ้ฮุนเซน
แต่ความหมายคือไม่ได้ว่าเป็นการสนับสนุนผ่านรัฐบาลจีนไม่ใช่ไอ้พวกนี้เป็นแค่ไทยไอ้จีนเทา
ไม่มี ไอ้จีนเทาเนี่ย มันถูกรัฐบาลจีนไล่กระทืบมามันก็มารวมตัวที่สีหนุวิล
ก่อนหน้านี้ไปอยู่ศรีหนุวิลเมืองล้าง
สร้างบ่อนโอ้โหเยอะแยะเลย
ตอนนี้เป็นเมืองล้าง
ไอ้ที่เมืองล้างเนี่ยเพราะว่าทางรัฐบาลจีนเนี่ยเขาบอกไอ้ฮุนเซนว่าถ้ามึงให้พวกนี้อยู่กูเล่นมึงไอ้ฮุนเซนก็บอกไอ้เหี้ยกูให้มึงอยู่ไม่ได้ละใช่ไหมมันเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าจีนเขาบอกว่ามึงไอ้พวกนี้ไปแล้วมึงอยากลงทุนเขาถึงให้กู้160,000 ล้านไง
ใช่ไงครับก็คือปี 2016 ศรีหนุวิลปุ๊บเดียวขึ้นเลยแต่พอจีนขู่ปุ๊บเดียวอีก 3 ปีตายทั้งเมืองเลย
ฮะ ถูก หายหมด ถูกแล้วก็
เอาแล้วทำไมเราไม่ไปคุยกับจีนว่ากดหัวมันลงไปอีกเหมือนเดิมล่ะ
คือไอ้ฮุนเซนน่ะ คุณวรเทพต้องเข้าใจนะ มันพูดวันนี้อย่างพรุ่งนี้มันก็อีกอย่างแล้วมันลืนเนี่ยมันอาจจะกลับมาพูดไอ้วันแรกที่มันพูด คุณวันแรกก็จะมา
รับมือกับคนอย่างนี้โคตรปวดหัวเลยท่าน
ขนาด ก็ดูในขนาดจีนน่ะยังโดนเลย แล้วล่าสุดอเมริกาก็โดนใช่ไหม อเมริกาก็ถึงไม่กล้าเอาเรือเข้ามาจอดไง เขาก็บอกโอ้โหไอ้ห่านี่มึง
เดี๋ยวเกิดมันบอกว่าให้กูใช้ท่าเรือเลียม
ตอนแรกอเมริกาก็คงนึกดีใจว่าเอ้ยมันทิ้งจีนไว้มันมาเซ็นสัญญาปลูกอินโดแปซิฟิก
เออ เออ
อ้าวชิบหายมึงไปโผล่ที่เซี่ยงไฮ้แล้วไปประชุม SCO
ใช่ ไปยืนคุยอุ้ยลุงคุณมาเน็ตนี่ตามจีนต้อยต้อยเลย
นี่ไง นี่ไงคือนิสัยของเขาเนี่ย
เกิดอเมริกาเอาเรือมาใช้ที่ท่าเรือเลียมวันดีคืนดีมันปล่อยจีนมาปิดล้อม
ถูกก็นี่ไงแล้วใครจะไปเชื่อมันอ่ะถูกไหมฮะ ถึงบอกว่ามันเป็นพันอย่างเนี้ย มันเป็นคนอย่างเนี้ยแล้วเราจะไปเอาอะไรกับมันเพราะแต่ทั้งหมดเนี่ยคือเราต้องเตรียมพร้อมเราเจอไอ้คนบ้าแบบเนี้ย ผมบอกไอ้แรกฮุนเซนนะหมัดกับเท้าไง ใช่ไหม ผมนึกบอกว่าตอนที่จีนมันขู่อ้าวแล้วแบบนี้นะคุณวาเทพคิดถึง ลึกๆอีกนิดนึงนะไอ้จีนเทาแม่งคงปวดหัวเหมือนกัน อ้าวไหนมึงให้กูสร้างเสนุวิวโอ้โหกูลงทุนซะใหญ่เลยตึกเห็นไหม พออยู่ดีมึงเปลี่ยนใจทีเดียวพวกกูต้องเพ่นหนีหมดเลยอ่ะมันเป็นคนอย่างเนี้ย
เป็นพันๆตึกเลยนะตรงนั้นน่ะ
ใช่แล้วมันก็ชอบเปลี่ยนสัมปทานนะคุณวรเทพเพราะว่าไปคุยกับมันเนี่ยบอกให้เดี๋ยวมันให้90 ปีวันนี้ก็ดีมันอาจจะทะเลาะกับคุณลานีมากูให้มึง20ละ เขาโดนกันประจำคนลงทุนที่กัมพูชา
คือไอ้จีนเทาเนี่ย มันก็โดนกระทืบมาจากเมืองจีนใช่ไหมสมมุติฮุนเซนวันนี้คุยกับเฉินสกปรกเอ้ยเฉินสกปรกกูให้มึง99
ถูก
ปีนะ
ถูก
กลับไปนอนอารมณ์เสียมาเฉินสกปรกพรุ่งนี้กูไม่ให้มึงนะ
ถูก
กูไปให้อี้สกปรกแทนแล้ว
นี่แหละมันเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาคุณวรเทพผมเนี่ยรู้จักคนที่เดียวกัมพูชาเนี่ยเขา เข็ดกันหมดอะเอาง่ายๆ คือง่ายจริงแต่ไม่แน่นอน
เอานะคุณผู้ชมมีแต่มือกับเท้าเท่านั้นที่จะคุยกันรู้เรื่องแต่
ถูก ใช่
เมื่อมือกับเท้าคุยกันรู้เรื่องแต่ ก่อนที่จะคุยเราจะควรทำกำแพงถาวรสักเท่าไหร่ดีเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ